เลขวันที่ 1 ธันวา ไปออกสัญจรเชียงใหม่ก็ออกเก้าคือเก่า ก็ออกเก้าคือเก่า ไปสัญจรอเมริกาก็ออกคือเก่าเก้าเนี่ย ชัวร์
เก่า
ออกคือเก่า
หรือสัญจรอยู่จังหวัดใดก็ออกคือเก่า
แม่น อเมริกาก็ออกคือเก่า อังกฤษก็ออกคือเก่า คันสัญจรไปอ่ะ เลขเก้าตัวน่ะ เลขเก้าตัวน่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะนะคะ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปติดตามตัวเลขแนวทางของพ่อไสวนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขของคุณพ่อนะคะ เข้า 38 ตรงๆนะคะ ตอนนี้ FC นะคะ ก็รอติดตามตัวเลขอยู่นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปติดตามรับชมคลิปนะคะ ก็ขอขอบคุณทางทีมงานนะคะ บ่าวอีสานทิดแก่นนะคะ ที่แบ่งปันคลิปดีๆ มาฝาก FC ทางช่องเจ๊ตังคนภูไทนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะคะ บ่าวอีสานทิดแก่น เจ๊ตังคนภูไท เจ๊ตังพารวยค่ะ ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมในคลิปด้วยกันเลยนะคะ ว่าพ่อไสวงวดนี้ให้ตัวไหนนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมทั้งช่อง YouTube แล้วก็ทั้งเพจ Facebook บ่าวอีสานทิดแก่นครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเนาะ เพราะว่าพี่น้องให้ตามหลายสำหรับตัวเลขพิเศษพ่อไสว วันนี้มาตามให้แล้วนะครับ จะได้ตัวไหนอย่างไร จะได้หรือไม่ เข้าไปหาพ่อไสวกันเลย ไปกันเลยครับผม สวัสดีครับ พ่อไสวครับ
สวัสดีครับ
มาตามนัด มาตามสัญญาเนาะ คลิปแรกมาตามเร็วโพด พ่อไสวยังเฮ็ดบ่ทันได้เรียบร้อยว่าซั่น แต่ว่าก็ให้ตัวเลขหลักไปอยู่ ก็ว่าง่ายๆตัววิ่งแล้วเนาะ นี่แผ่นนี่ นี่ที่มาเที่ยวแรกเนาะ เอาถือให้เพิ่นเบิ่งแหน่ครับ นี่ มาเที่ยวแรกหลังหวยออกมาเลย เราก็เลยให้แค่นี้ บนตัวเด่น 0 กับ 1 แล้วก็ล่างตัวเด่น 9 กับ 8 อันนี้ในคลิปก่อนเนาะ วันนี้ โอ้ เสียงรถนะ วันนี้ เอาพอแล้วครับ วันนี้พ่อไสวบอกว่าให้เฮ็ดดีๆก่อนว่าซั่นว่า จั่งค่อยสิปล่อยเทื่อเดียวเลย ปล่อยเต็มสูตรเลยทั้งบนทั้งล่าง จับคู่ให้เรียบร้อยเบิดทุกอันเลย ก็มื้อนี้ก็มาคือเก่านะครับ มาตามที่นัดพ่อไสวไว้ 2-3 มื้อว่าซั่น บ่ทันได้พอ 3 มื้อซ้ำ ฟ้าวมา เอฟซีให้ตามหลาย เอาบัดนี้ มีตัวใดจังใดนะครับ พ่อไสว
บนเนาะ
บนนี่จับคู่นี่ ตัวเด่นคือ0กับ1อยู่แล้ว
แมน
นะครับที่ให้เบิ่งไปว่าหัน ที่นี่จับคู่นี่มีตัวไหนนะครับสามตัวบนสอง
สามตัว
ก่
ตัวบนนี่
515เนาะ
ฮะ
อนจะไปหนามาหลังมาล้ำเห็นเกินก่อนนะ
เกิน
ฮะ
ก่อนที่ยาวแหม่
อยู่ เกินวางเลย
ว่าจังไดล่ะ
ก่อนที่ยาวก่อนที่ล้ำก่อนที่ลองที่ล้ำที่ลองกันยาวจากบาทกันแน่นอน
วางเลย แนวเรื่องเลยละว่า
งวดที่ผ่านมาคือเขาคักเขาแน่แท้หลัง38นี่แม่
โอ้
โอ้ยเรียน
โอ
เม็ดเดียวแล้ว
พิเศษ
้ยน้องพี่น้อง
มันเข้าสูตรเดียวเหมือน
เออมาปั๊บเอาตัวเลขปั๊บเลยเว้ย
12 สูตรเนี่ยมันจะเข้า ตัวเดียวหมดเลย
เนาะ
12สูตรมันชนกันคือ 38
เออ
แมน
เราก็เลยกล้าฟันธง
มันว่า แล้วว่าแม่นสัญจรไปออกสหรัฐก็ออกตัวนี้แล้วว่า
แมนแมนแมน มันนั่นมันเข้าตัวเดียวกันหมด
เออ
ครับ
งวดนี้มันกระจายได้ป่ะเนี่ย เรียนพิเศษอ่ะ
พี่น้อง FC ถือทั้งหลายบ่ล่ะ
มีคนถือเขาบ่ฮู้แล้วเนาะ
พี่น้องถือทั้งหลายบ่
โอ้
แต่ว่าก็โอ้
โอ้โหเนาะ
ลงคลิปไปในพี่น้องเบิ่งหลายอยู่เด้แต่ว่าผมจะได้โชคมันอยู่หรอก
เบิ่งหลายอยู่
ผู้ใดมีโชคก็ถือละ
เนาะ
ผู้ใดบ่มีโชคก็บ่ถือผ่านๆสินะ
พอสบายได้ในแนวว่าล่ะ
ก็
ได้อยู่นิดหน่อย
ในวันนี้น้อยเนาะ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่า38ล่างไม่ต้องกลับตัวเดียวต่างหาก
ตัวเดียวพร้อม
แม่นบ่ต้องกลับเลย
ตัวเดียวพร้อม
เลขพิเศษ
พิเศษ
ตัวพิเศษเลยแล้วว่ะ
สุดยอดสุดยอดเลย
สุดยอด38ตัวเดียวเนี่ยนะเนาะ
แม่น
ว่าต้องกลับ
งวดนี้ FC ได้สนใจเลขพิเศษนี่หลายๆ
พิเศษเกิดมันบ่เข้ากันไปหรอกแต่ว่าจะให้ถือทุกวันเนี่ย
อ๋อแต่
นะ
จะให้ถือคือเก่าละ
วันนี้จะให้ถือคือเขา
อ๋อ
แม่น
เอาวันนี้ได้ยินข่าวว่าสัญจรไหมเงินบ่
สัญจรไปเชียงใหม่พุ่นแล้ว
งวดนี้จะสัญจรเชียงใหม่เดี๋ยวที่ถืออยู่บ่ล่ะงวดนี้
บ่เหลือเลย
ฮะ
บ่เหลือ
บ่เหลือคือเก่า
ถือคือเก่า
แม่น
ถือคือเก่า
ถือคือเก่า
แต่ไปออกอเมริกายังมาถือเนาะ
ถือคือเก่า
ภาษาอย่างเชียงใหม่บ่ไกลซ้ำอเมริกาเด้อ
แม่นแม่น
ถือคือเก่าแล้วว่า
ถือคือเก่าภาษาเชียงใหม่เนาะ
หลายเชียงใหม่กับ1,800 900โลแล้วเนาะ
แม่น
โอ้สหรัฐจาก1,000โลเหรอคือ
ถือคือเก่าล่ะแล้วว่า
ถือคือเก่าถือคือเก่า
ครับก็ให้พี่น้อง FC อยู่ทางบ้านเนาะให้พี่ขอพิจารณาเอา
แม่น
ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะพอสบายเนาะ
แม่น
ครับมักชอบจะค่อยหยิบจับสลากกินแบ่ง เอาพี่น้องเตรียมสมุดปากกาดินสอ
ถือก็จะว่ากันนะครับเป็นแนวทาง
ครับ
ถามถึงว่างวดที่แล้วนี่พี่น้องมีคนถือบ่ ที่แอดมินหูคือเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาอยู่คนหนึงเพิ่นบอกว่าได้กับพ่อไสว38ได้200ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
นั่นละมีผู้เดียวนั่นละนอกนั้นก็เพิ่นก็บ่เห็นคอมเมนต์ว่าจังได๋เนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นถือบ่ถือ
ครับ
ถือว่าถือผู้ละคนก็เบิ่งวันผ่าน
ครับ
อืม
เอา
ชาวบ้านเขาก็เสียดายหลาย
อืม
เว้ยเจ้านี่
ละลางคนก็บ่เห็นคลิป
เจ้านี่มา
อืม
เจ้านี่
บัดเลขออกแล้วค่อยเห็นลางคนนั่น
เจ้านี่เนาะเจ้านี่อยู่บ้านคุ้มน่ะพวกผมน่ะ
อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยว่าติ
เจ้าเนาะข่อยก็บ่โอ้ยว่าแต่เห็นมันว่าบ่กล้าซื้อเพราะว่าตัวเดียวซึ่งบ่กล้าซื้อ
เอา
เนาะ
ล่างตัวเดียวอย่างนั้นหรอ
ล่างตัวเดียวเติม
ครับ
มั่นใจเต็มโอ้ยประตูเลย
เอาบาดนี้มางวดวันที่1ธันวาคม2567นี่
เอา
บนวิ่ง
บนวิ่ง 0กับ 1ตัวเก่าบ่ได้เปลี่ยนแปลง
วิ่ง แมน
แต่ว่าจับคู่ บ่ทันได้จับให้ในมือที่มาไทยทำต่อเนาะ
แมนแมนแมน
มาต่องวดเอาบัดนี้บน3ตัวนี้มีตัวไหนนะครับ
515
FC เขียนไปพร้อมๆกันเด้อเพราะว่าถ้ารอแอดมินเขียนอาจจะได้เบิ่งตัวเลขซ่า ถ้าผู้ใดอยากได้ตัวเลขเร็วก็เขียนไปพร้อมกันให้พ่อสบายบอกแล้วก็เขียนไปพร้อมๆกันเนาะ
515
515 3ตัวเนาะ
แมน
มีจักหางครับอันนี้3ตัวนี่
ที่สองหางเขา
2หางนี้มีอย่างอีกครับอันนี้
895
895ครับ อันนี้บนเด้อพี่น้อง
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9งวดเนี่ย
เนี่ยคืออะไรขอให้มี9
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9
ฝันว่าอีกละ
สองตัว
2ตัวมีอะไรนะครับบน
09
09
08
08เอาไว้กลางๆนี่
95
แล้วก็ 95 3หางเท่านั้น
แมน ตามหางเท่านี้
2ตัวบน
แมนหรือจะน่าเอา
สามตัวนี้ตัวเน้นตัวไหนครับ
นี่เน้นๆวะ3ตัว
หนึ่งกับหนึ่ง895คนนะ
895
895
สองตัวเด้
สักบนมาลางสักลางมาบนมันเข้าใจหรอก
อ่ะ
สองตัวเด้สองตัวเน้นตัวไหน
สองตัวนี่95เนาะครับผม
เอา
ขีดเส้นใต้ก่อนเนาะ
แม่น
ขีดเส้นใต้
เปเอาว่า95เอาลางมาใส่บนบนมาใส่ลางก็สินะเข้าใจเนาะเต็มที่
นี่เพิ่น
895
เดี๋ยวเพิ่นจับอีกดอก
2ตัวกับ 95 คือเขาโอ้ก็ซ้ำตัดมาจาก3ตัวตัว95 ไหม
แม่นไอ้เพิ่น แม่นแม่น
เอาแต่ว่าเขียนไปแล้วก็เขียนไปเอา
โอเคเอา
ถ้าสั่นแล้วบ่ทางคนเขาก็ซื้อ
อันคนก็บ่ฮู้จักตัดติ
บ่ซื้อ ซื้อแต่บนบนบนล่างเวลานี่มันก็ยังซื้อเป็นนั่น
อันบ่ตัดเล่น
บ่ทันเล่นเนี่ย
เอาอันนี้ตัดให้พร้อมเลยนี่
ผู้ฉลาดมันก็ซื้อบนล่างแต่เบิดขึ้นหลาย
895ตัวเน้นเนาะ
แม่นตัวนี้
3ตัวแล้วก็2ตัว95อันนี้บนพี่น้องเขียนแล้วเนาะ ต่อไปล่างครับบัดนี้
ล่างเด่น9กับ8
เด่น9กับ8เด่น9กับ8อ้าวเขียนแล้วครับ จับคู่ได้ครับนี่จะคู่
ตะปู 92
92
กับ18
92กับ18นี่มีป่ะครับบนระบบ
เหมือนแล้วเหมือนแล้ว
มีแค่2หางแค่นี้ล่าง2หาง
แม่น
พี่น้อง แถวนี้ต้องขอเบอร์โทรพ่อไสวน้ำเนาะ
ล่างเน้นตัวใดครับ
ถามตัวเน้นกันเดี๋ยว
ใจผมก็มัก92นั่นละ
มัก92เอาขีดเส้นใต้
ใจผมเนี่ยแต่ว่า
วงกลมเลย
วงกลมเลยบ่
ผมซื้อลอตเตอรี่แล้วเนี่ย
เอา ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
แม่น
นี่
92นี่วงกลมให้เลยอันนี้
เอาชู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 ไปน้องผมถ่าโดนแล้ว
ไม่ต้องกลับ
เดี๋ยวเบอร์โทรเรากัน
นี่ดิ
FC ขอมาหลายเบอร์อย่างก็0
096
ครับ
103
103
4486
4486อันนี้เบอร์โทรพ่อไสวเด้อเพิ่นปกติบ่ให้เบอร์โทรที่แถวนี้ให้เบอร์โทรเหรอ
เปิดตัวลองเบิ้ง
เอาโดนเหรอ
ถ้าเบิ้งอยากมาสอบถาม
ถ้าจะถามจังใดพ่อไสวก็โทรมาได้แล้วตอนนี้
ปฏิ สอบได้
เพราะว่าปกติพ่อไสวบ่เคยให้เบอร์โทรเนาะ
แม่น
ได้เวลาเดี๋ยวพี่น้องสิว่าโดนเขียนแล้วๆสำหรับผู้ที่บ่ได้เขียนก็เบิ่งเอาแคปเอาตอนนี้
บ่ผิด
ผู้ใดเขียนไปพร้อมกันก็ได้ตัวเลขตามนี้เนาะ
แม่น
ข้างล่างนั่นเบอร์โทรพ่อไสวนะครับ บนนี่วิ่ง0กับ1จับคู่3ตัว5 1 5 8 9 5 2ตัว09 08แล้วก็95ตัวเน้นๆกับขีดเส้นใต้สีแดงๆเนาะอันนี้บนอย่างเดียว ส่วนล่างก็เด่นมี9กับ8จับคู่มี2หาง92กับ18ตัวเน้นๆก็คือ 92ด้านล่างนั่นเป็นเบอร์โทรของพ่อไสว
แม่น
0961034486ว้าย
แม่น
เบอร์โทรคืองามเนี่ย486ไหมเอาพี่น้องแคปได้แคปครับ หมดเวลาแล้วครับ
คืออะไรก็ได้ขอให้มีเก้ามาเนี่ย
อืม
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9เนาะ
แม่น
จัดไปเลย
เอามักชอบจังค่อยเอาเด้อพี่น้องเป็นแนวทางนะครับทั้งช่องก็ นำเสนอให้ เป็นเพียงแนวทาง ตัวเลขให้เบิ่งครบ บ่ว่าจะเป็นบนเป็นล่างทั้ง3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างตัวเด่นตัววิ่งให้เบิ่งเบิดครบแล้วพี่น้อง เหลืออยู่ตัวพิเศษ
ตัวพิเศษนี่ที่ให้เมื่อไหร่ครับผมตัวพิเศษ ตัวพิเศษตัวโค้งสุดท้ายจากนั้นเน้นให้เมื่อไหร่
28เนาะ
ฮะ
28
28โอ้28เด้อพี่น้องเด้อโค้งสุดท้ายตัวพิเศษของพ่อไสว นะครับรอโค้งพิเศษอีกครั้งหนึ่งเนาะ
28ชัวร์
วันที่28บ่ครับ
แม่น
28
เม็ดเดียวเลยบ่ครับคือเก่านั่นบ่
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
โอเค
ตัวพิเศษนี่จะเป็น2ตัวคือเก่า
28 พิมพ์รอได้เลย
สองตัวคือเก่า
ครับ
เม็ดเดียว
หรือว่าจะเป็น3ตัว
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
3ตัว2ตัวนั่นแหละเนาะ
สามตัวสองตัว
อ๋อเอา
ย้ำให้เน้นให้โค้งสุดท้าย
เป็นตัวพิเศษนี่ให้มาวันที่28เนาะ
แม่น
ครับอ่ะ FC ก็กดติดตามพิมพ์รอไว้เลยนะครับก็วันที่28จะมาตาม ตัวพิเศษเลขพิเศษของพ่อไสวอีกเทื่อนึงเนาะ
แม่น
ครับผม โอเคครับขอบคุณพ่อไสวมากครับผมขอบคุณครับสวัสดีครั
ครับขอบคุณครับพ่อไสวครับสวัสดีครับครับก็ไว้
บ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ย้ำนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะโปรดใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะในงวดวันที่1ธันวาคมพ.ศ. 2567 ค่ะสวัสดีค่ะ